สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนนะต้นซากุระ ตรงที่ว่าจอยอาศัยอยู่นะเพื่อนๆนะหลังบ้านจอยนี่บ้านจอย นี่ก็ต้นซากุระจ้ะเขาตัดทิ้งกิ่งทิ้งเยอะแต่เมื่อก่อนมันก็เกือบถึงพื้นนะจ๊ะนะมีอยู่หลายต้นจ้ะแถบที่จอยอยู่เนี่ย มีอยู่หลายต้นมาก มันมีอยู่หลายต้นจ้ะมันบานถ้ามันบานแล้วถ้าลมแรงๆมันก็พัดปลิว บางทีก็2-3อาทิตย์อะจ้ะร่วงหมดต้น จอยจะไปนี่เพื่อนๆจอยจะไปซื้อยาไซนัสเพื่อนๆนะช่วงนี้เป็นภูมิแพ้เป็นไซนัสเพราะว่ามันเข้าหน้าร้อนแล้วเกสรดอกไม้มันเยอะจอยจะให้ดูผักเสี้ยนนี่ผักเสี้ยนจ้ะก็ขึ้นตามอย่างนี้นะเห็นไหมเนี่ยเขากำลังออกดอกกำลังจะออกดอกออกเม็ดเห็นไหมเนี่ยน้ำแหลมที่โผล่มาเนี่ยนี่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 อย่างเงี้ยเขาจะเป็นเม็ดจ้ะมันก็คล้ายๆต้นผักเสี้ยนบ้านเราจ้ะพอเขาออกดอกอย่างนี้เห็นไหมอ่ะมันก็เหมือน แล้วก็เมล็ดเขาก็จะออกคล้ายๆผักเสี้ยนบ้านเราจ้ะทุกคน นี่ผักเสี้ยนฝรั่งเยอะนี่ตามเนี้ยแต่ว่าตรงนี้จอยไม่ค่อยเก็บหรอกเพื่อนๆเพราะว่าหมาเดินเยอะไงไปจอยจะไปซื้อยาสักหน่อย อากาศวันนี้ก็โอเคอยู่นะโอ้ลื่น อากาศวันนี้ก็โอเคอยู่ ลื่นฝนมันตกขี้โคลนเพื่อนๆดีไม่ปากคาบขี้โคลนอ่ะเพื่อนๆเอ้ยซื้อยาก่อน บานไปทั่วต้นนู้นอะงามนู่นต้นนู้นสวยอันนี้ดอกสีขาวนก เห็นนกไหมย้อนแสงทุกคน ถ่ายย้อนแสงมันก็จะไม่เห็นดอกสีขาวอันนี้ดอกสีขาวสวยอยู่เด้นี่ อันนี้ดอกสีขาว งามอยู่นู่นบินใหญ่เลย นกก็นู่นอันนี้ดอกสีขาวทุกคน ซื้อยาเสร็จแล้วจ้ะอู้ดูโรงเบียร์ปล่อยควันจ้ะปล่อยควันเบียร์ออกมาเนาะเขากำลังต้มเบียร์จ้ะทุกคนเห็นไหมเนาะควันเบียร์หอมมากเพื่อนๆหอมหอมเบียร์จ้ะโรงงานต้มเบียร์ทำเบียร์เดี๋ยวจะให้ดูดอกซากุระต้นนี้งามงามอันนั้นสีขาวเห็นไหมนะฝั่งนั้นน่ะน่ะสีขาว แต่ตรงเนี้ยสวย นี่ต้นเนี้ยสวยทุกคนเนี่ยแล้วก็ต้นนู้นก็สวยเห็นไหมนี่ งามน่าบอกให้เนี่ยไปกลับบ้านกัน ลืมเอาเสื้อผ้าออกมาตากข้างนอกเพื่อนๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมวันนี้ แดดจะดีจนไปถึงเที่ยงแต่พอเที่ยงฝนก็จะตกอีก ก็จะเอาเสื้อผ้าออกมาผึ่งลมสักหน่อย ไปซื้อยามายาแก้ไซนัสเพื่อนๆช่วงนี้เกสรดอกไม้มันเยอะ จอยก็เลยเป็นไซนัสช่วงนี้เพื่อนๆนี่ยาแก้ไซนัสยี่ห้อนี้จอยใช้ดีใช้ถูก เพราะว่าจอยจะปวดตรงนี้ ปวดตรงนี้นะตอนเป็นไซนัสอะตัวเนี้ยเอาอยู่จ้ะราคา7ปอนด์29เพื่อนๆแพงอยู่จ้ะ อากาศดี แดดดีไม่ใช่ แต่ว่าหนาวจ้ะนะ แดดดีแต่หนาว อากาศเห็นเขียวๆเงี้ย ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสี ใบไม้มันก็เริ่ม เขาเรียกสปริงอะเพื่อนๆใบไม้ผลิอะนะ มันก็เริ่มสีเขียวให้เราก็ชุ่มกระชวยอยู่ทุกคน สมัยก่อนนี่หดหู่มาก สมัยนี้ สมัยนั้น หน้านั้นจะพูดว่าหน้านั้นหดหู่มาก พอเข้าหน้าสปริงปุ๊บนะ จอยรู้สึกแบบว่าสดชื่นอะมีชีวิตชีวาอย่างเงี้ยทุกคน เนี่ยจะลื่นล้มตรงเนี้ยเมื่อเช้า เพราะเป็นขี้โคลนไงนะน้ำมันขังทุกคน เนาะดอกซากุระเราถ่ายให้ดู บ้านจอย ถ่ายให้ดูนะคะ มีพี่ๆอยากดูว่าต้นซากุระช่วงดอกซากุระออกดอก เมื่อก่อนอะมันถึงพื้นเลยจ้ะนะเขาตัดออกเพราะว่ามันเกะกะไอ้ car park เพื่อนๆที่จอดรถ สวยไหมสวยเนาะสวยว่างามแหละเนี่ยมันจะเป็นช่อเป็นช่อเป็นช่อ สวย อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นช่อเป็นช่ออย่างเงี้ยจ้ะทุกคน สวยงามตามท้องเรื่องนู่นอีกต้นหนึ่งอันนี้มันยังช่อมันเล็กเพื่อนๆมันไม่ได้ช่อใหญ่เท่าไอ้ตรงที่ว่าจอยพาเพื่อนๆไปดูไอ้ที่ว่าพาเพื่อนๆไปดูตอนนั้นเนาะช่อเบ้อเร่อเบ้อเร่อเลย อันนี้ช่อเล็กนะซื้อยามา ขาดไม่ได้หน้าแดงหนาว คือขี้เกียจใส่แจ็คเก็ตอะเพื่อนๆอากาศมันเย็นเห็นไหมกระเทียมป่าเอ็มกระเทียมป่าผักเสี้ยนป่ามันขึ้นนะไปเข้าบ้านเข้าบ้านสวนน้อยๆของจอยกำลังเขียวขจีจ้ะอันนี้ไม่รู้เป็นอะไรมันตายทุกคนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนมันก็ตาย แต่อันเนี้ยกำลังจะออกดอกงาม ขึ้นมาทุกปีจ้ะอันนี้ก็ขึ้นมาทุกปีแต่ว่ามันเป็นอะไรกันไม่รู้นี่ดอกอันนี้สวยเนาะดอกอะไรนะหฤทัยดาดหยาดทิพย์ดาดอีกละหยาดทิพย์ <laughs> ดาดดาดนี่มันหมูกระทะมากเลยฮะนะพูดจาอะไรเนี่ยจอยหยาดทิพย์ก็หยาดทิพย์ไปเดี๋ยวหฤทัยหยาดทิพย์จะมาดาดทิพย์อะไรล่ะคิดถึงหมูกระทะละสินะแอปเปิลจอยอะดอกเต็มอยู่เห็นไหมดอกเยอะจ้ะเดี๋ยวก็ร่วง มันจะไม่ได้ว่าติดทุกลูกนะติดทุกดอกนะติดลูกก็ยังร่วงไงจ้ะนะติดลูกก็ยังร่วงนะภาษาอะไรแค่ดอกนี่จ้าส่วนพลัมจอยนะเพื่อนๆไม่ต้องพูดถึง ไม่ต้องถามถึงนับลูกได้ <laughs> ถ้าว่าติดดอกแล้วใช่ไหมดอกนี่ประมาณ20กว่าดอก แต่ถ้าว่าติดลูกแล้วลูกร่วง ก็จะเหลือประมาณ บางทีก็ไม่เหลือเลยร่วงทิ้งหมดอะ โอ้นี่งาม เอาให้พวกเจ้าดูค่ะอู้นะแสงเพื่อนโทษที เห็นไหมล่ะ งามนะเหมือนดอกกุหลาบนะ ไม่มีกลิ่นหอมนะเพื่อนๆนะ ไม่มี อันนี้สีชมพู นี่สีออกส้มๆ อันนี้สีเหลือง นู่นสีแดง นู่นนะให้ดูใครชอบดอกไม้ ก็ให้ดูในสวนจอยนี่แหละ นี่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 งาม งามไหม ใครว่างามกดหัวใจให้จอยรัวๆจ้ะ อันนี้ดอกโบตันจ้ะกำลังออกจากปีนี้ดอกไม่ใหญ่เพื่อนๆนะ ดอกเล็กๆ ตุมุติมิของเขานั่นแหละ นี่สวย คนปลูกสวย ดอกไม้ก็เลยสวยเผื่อเจอนะคนปลูกสวย ดอกไม้ก็เลยสวยฮะเออจอย เอาใหญ่ละ ตากผ้าก่อนทุกคนเอ้ย แดดมันดี ตากสักหน่อยทุกคน ตากนี้เลย แดดมันดี ก็ต้องตาก สะบัดผ้าให้ฝุ่นมันออก ให้ผ้ามันไม่เกาะจับตัวกันเป็นก้อน ตากออกมาจะเหม็นอับอีก นี่ จอยตากอันนี้จอยไม่ตากอันนี้เพราะว่าตอนลมมันพัดอะมันจะไปชนกับผลไม้จอยจ้ะนะต้องตากอันนี้ ช่วงไหนลมแรงๆนะตากตรงนี้ ถ้าช่วงไหนไม่มีลมก็จะตากราวนี้จ้ะ นี่เอาไม้ค้ำเพื่อจะให้แบบว่าให้มันสูงๆลมจะได้เป่าสะดวกจะได้แห้งไวๆจ้ะไปไหนแล้วน่ะ
วีว่าสิไปไทย
โอ้ไปเอาตรงนู้นดีกว่าเออมันอยู่อะไรนะพี่มันอยู่กับพื้นอะ
แม่นปะ
น้องเมลีหวัดดียังลูก
สวัสดีค่ะ
อู้ย่อด้วย หนู
นิ่มอยู่
เออไม่นิ่นก็เป็น
เออ
กายกันหลาน
ใช่ไหม
สาวกันคุยกันแน่
ไปตามน้องวีน้องวีวิ่งไปก่อนเลย เมื่อเช้าแดดออกมันสวยทุกคน ตอนนี้แดดไม่ออก แดดมืดฝนจะตกอะบอกว่าฝนจะตกช่วงเที่ยงๆ เห็นไหมนะโอ้นางแบบของน้าจอย หอมได้ลงน้องไปเลยหอมไหม หอมดิ Can you smell ดม ไม่หอมน้องเมลี่โอ้โหจิเข้าจมูกนะจอย ดูน้องเมลี่มาดูตรงนี้ตรงไหนอะมาตรงนี้มาจ้ะหนุนนะโอ้โห สวยนะน้องเมลี่นั่นนะเขาอะสวยทุกคน เนี่ยเดี๋ยวมันบานอย่างนี้แล้วมันก็ร่วง
แม่นจอยอยากให้อยู่แบบนี้เนาะ
มันไม่อยู่ดิพี่ มันจะเป็นช่อใหญ่นะพี่เนาะ
ช่อใหญ่สวย
ช่อใหญ่สวยมากเลย
โอ๊ยจะถ่ายตรงนี้มันลม
ร้านจักรยานอีแต่ bicycle shop ไหมเลยแต่ว่า they put bicycle up there. Bye bye น้องเมลี bye พี่สาย ขอบคุณมากที่มาส่งจอยก็มาทำงานแล้วจ้ะ bye bye เจอกันวันศุกร์นะ เจอกันวันศุกร์ bye bye ขอบคุณจ้า bye จ้า bye bye พี่สายมาส่งจอยจ้ะทุกคน จะไปทำงานทีนี้ทุกคนนะทำงานทำงานทำการ ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย